สำหรับวันนี้เราก็มาหว่านข้าวนาข้างวัดนะครับผมนาข้างวัด วัดสว่างบ้านโนนสะเดานะครับผม ก็เจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ นะครับ นาข้างๆก็หญ้าเขียวขจีเลยนะครับแต่เขาก็จะหว่านเลยนะครับผม หักดิบเลยนะครับผมแล้วหักดิบแล้วค่อยแล้วค่อยนี่เนาะ หักดิบแล้วค่อย มึงคือว่า เออ หักดิบแล้วค่อยอันเนี้ย แล้วค่อยคุมหญ้าเอานะครับผม อันนี้คือ ทำนาแบบง่ายๆเนาะทำนาแบบง่ายๆแล้วก็ ทุกวันนี้ทำนาวันเดียวนะครับเนาะ วันนี้เรามาอยู่นาข้างวัดนะครับอีกเจ้าน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับผม อีกเจ้าน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็เจ้านี้ เจ้านี้แล้วก็มาเจ้านี้นะครับผม อันนี้ก็ห้าไร่ นี่ก็ห้าไร่ นะครับก็หว่านไว้แล้วนะครับ เขาหว่านข้าวยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับผม ทำไมมันห่างอย่างนี้นะครับผม เขาหว่านแบบประหยัดป่ะ หว่านประหยัดเกินหรือเปล่านะครับผม เหมือน มองไม่ค่อยเห็นเม็ดข้าวนะครับ ก็โอเคครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมอยู่ วันก่อนก็มาทำถนนตรงนี้แหละมาทำถนนนาเนี่ย นะครับ ก็วันนี้ก็ มาปั่นนะครับผม นาข้างวัด ติดบ้านฝรั่ง นะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม